สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มีน้องๆนะคะเด็กเรียนจากควนกาหลงนะคะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปค่ะ
ข้อมูลทั่วไปอะไรเรื่องอะไรบ้างคะ
เช่น พันธุ์สัตว์ที่เลี้ยงค่ะ
เอาเรื่องอะไรอีก
พันธุ์วัวแล้วก็อาหารที่ใช้ค่ะแล้วก็การดูแล
การดูแล แล้วก็โรคสัตว์ค่ะ
แล้วก็ โรคแล้วก็ปัญหาค่ะในการเลี้ยง
ก็คือหลักๆก็คือกระบวนการทำก็นะคะตั้งแต่การเลี้ยงวัวจนถึงการตลาดการส่งขายตั้งแต่เริ่มนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆรู้จักเด็กๆก่อนเพื่อว่าพี่ๆคนไหนที่มีแบบโลกอยากจะเข้ามาศึกษาที่นี่ยินดีเลยนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลย
ระบบการใช้จ่าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิพัฒน์นรสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีรักษ์เพชรพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหงมณีรัตน์ไพฑูรย์ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภลักษณ์นุภาพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาสมิน สุวรรณศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบี้ยถามุสิกชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญญารัตน์จิตดำริค่ะ
โอเคค่ะได้รู้จักเด็กๆกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆเขาตั้งคำถามซึ่งเดี๋ยวน้องบิวคอยพาไปให้เด็กๆได้ชมกันนะคะว่า สิ่งที่ถามมันจะมีคำตอบอยู่ในหัวทุกตัวอยู่ในสิ่งที่น้องบิวบริหารจัดการอยู่แล้วนะคะเอาเริ่มแรกเอาคนหลังก็ได้อะ
พันธุ์สัตว์ค่ะ
พันธุ์สัตว์สายพันธุ์ที่เอามาเข้าคุ้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างเดี๋ยวพาไปเดินชมนะคะเพราะว่าถ้าเรื่องสายพันธุ์ก็ต้องเห็นตัวจริงๆถึงจะบอกสายพันธุ์ได้นะคะไป
มันค่อนข้างเป็นตัวเล็กนะพันจิ๋ว
ทุกคนคะพี่ๆคะใครที่เข้ามาชมมาค่ะลักๆก็คือสายคุ้นนะคะมันก็จะมีแค่ไม่กี่แบบลักๆก็จะมีนี่ค่ะ ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นไซส์แองกัส นะคะเพื่อพีๆกับน้องๆก็คือได้โลสายพันธุ์เดียวกันสำหรับใครที่ว่าติดตามน้องบิวอยู่นะคะอยากให้น้องบิวแนะนำสายพันธุ์น้องบิวขอเป็นการแนะนำไปพร้อมกับน้องๆเลยนะคะนี่สีดำถ้าว่าเห็นสีดำอันดับแรกเรามาดูคนว่าสีดำมันจะเป็นบรามันดำหรือจะเป็นแองกัสแต่ที่เราเห็นลักษณะแบบนี้ค่ะจะเป็นสายพันธุ์แองกัส เป็นแองกัสลูกผสมนะคะลักษณะก็คือจะมีหัวจุกจะเป็นส่วนใหญ่รูปร่างไข่ชาโลเล่แต่ว่าเป็นสีดำนะคะอาจจะเป็นดำเข้มสองก็จะมีชาโลเล่ นี่ค่ะ ก็เป็นชาโลเล่ก็จะมีหลายแบบนะคะเล่ลักๆก็คือเล่ที่มี ชาโลเล่เลยเนี่ยค่ะจะมีลักษณะคือสีขาวโดดๆเลยแองกัสสีดำชาโลเล่สีขาวชาโลเล่จะไม่มีนอกจะมีเขาหรือไม่มีเขาก็ได้นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งนี่จะเป็น เล่มันก็คือจะเป็นลูกผสมเลยค่ะจะเป็นเล่มันก็คือชาโลเล่ผสมบามันบามันลักๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะจะมีนอก เหมือนข้างหน้าค่ะเหมือนตัวพอพันธุ์จะเป็นบามันจะมีดอกลักษณะอาจจะเป็นสีแดง
พี่แล้วนะเราอ่ะ
นะคะหรือว่าสีน้ำตาลจะเป็นส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่บามันก็จะเป็นพวก
หนึ่งสอง
ได้พันธุ์มาจากบรามันแดงขยายไปเรื่อยๆตัวนี้จะเป็นพวกเล่มันก็คือหน้าตาเหมือนชาโลเล่ แต่ว่ามีนอกเหมือนบรามันนอกก็คือหนังในค่ะเนื้อนอกตรงไหน
ด้านล่างค่ะ
เนื้อที่ประมาณต้นคอจะเป็นเนื้อนอกจะเป็นลูกผสมข้อดีของลูกผสมพวกนี้ค่ะหนึ่ง ถ้าเป็นไส้คุ้นนะคะ จะคุ้นขึ้นเร็ว ได้น้ำหนักเหมือนชาโลเล่แต่ลักษณะได้เนื้อเหมือนบรามัน จะได้ทั้งเนื้อแล้วก็น้ำหนักในเวลาเดียวกัน นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรคะ เอาเด็กๆค่ะเลยตัวนี้เป็นอะไร
รู้จัก
เอาเลยลักษณะก่อน
บ้างไหมก่อน
มีนอกไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
มีหน้าเหมือนอะไรคะ
มัน
เหมือนแพะ
แกะ
แล้วก็มีเขาลงเหมือน
อ๋อตัวนี้ค่ะจะมีก็เรียกว่าเล่มันก็คือชาโลเล่ผสมบรามันจะมีหน้าตาคล้ายๆชาโลเล่แล้วตอนนี้สายพันธุ์หลักๆก็จะมีพวกแองกัสบรามันแล้วก็ชาโลเล่สามสายพันธุ์หลักๆ
อะไรวะ ตัวแรกเขาเรียกอาบาก้าค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกผสมระหว่างชาโลเล่กับบรามันหน้าตาเราเริ่มอันดับแรกเลยคือเราเล่หน้าตาก่อนนะหน้าตาเขาเหมือนบรามันหรือชาโลเล่เราจะได้เรียกชื่อคำลังโชคอาจจะเป็น บาเล่บาเล่คือบรามันผสมเล่หรือว่าเล่มันชาโลเล่ผสมบรามันเนี่ยค่ะ ตัวนี้ลักๆอะค่ะนี่ตัวนี้จะเป็นบรามัน นะคะไซส์ใหญ่ๆที่จ่ายสำหรับใต้คุณโดยเฉพาะ อันนี้คือ3,000 3,000ลักๆมีอะไรบ้างคะ อ๋อในเด็ก 3,000 สามสายพันธุ์หลักๆมีอะไรบ้าง
บาเล่ ชาโลเล่ ชาโลเล่
ชาโลเล่แล้วก็
บามัน
บามัน
บรามันแล้วก็
ก็
อังกัดอังกัด
แองกัส
เองกัสนะคะสามสายพันธุ์ที่เอามาจ่ายคุ้นได้ เอาคำถามต่อไป
คำถามต่อไป
การ เกี่ยวกับการอาหารของสัตว์อะค่ะ
อาหารของสัตว์ที่นี่จะใช้อาหารสองตัวนะคะใช้หัวอาหารนี่ค่ะ นี่จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นหัวอาหาร ผสมกับแป้งข้าวโพดปกติเคยเห็นหัวอาหารแบบผงไหม
แบบ เนี่ย
แบบผงแบบ ค่ะ เคยเห็นหัวอาหารสัตว์ไหมหัวอาหารหมูหัวมันเป็ดไก่เคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้ตัวกากแป้งข้าวโพดมันต้องไปดูในโรงอาหาร ตัวนี้จะเป็นตัวกากแป้งข้าวโพดเป็นเอามาใส่กับผสมกับหัวอาหาร มันจะลดต้นทุนได้เยอะ อันนี้ค่ะวัวคุณจะกินอาหารเป็นหลัก 90% กินฟางแค่ 10% ไม่ค่อยมียาซอสนะคะ จะมีแค่ฟางหรืออาหารให้กินตลอด เอาเรื่องอะไรอีก
การจัดการการดูแลอะค่ะ
การจัดการตั้งแต่ไหนคะ การจัดการเรื่องอะไรเอ่ย
การดูแลค่ะ แบบยากไหมหรือว่าเป็นยังไงการดูแล
ยากไหมไม่ยากค่ะ เพราะว่าด้วยพื้นที่อะค่ะจ่ายพื้นที่เยอะไหมทางวัด
ไม่ไม่เยอะ
ไม่
เยอะไหม
ไม่ ได้อยู่
ก็คือทีเนี้ยจะจ่ายพื้นที่น้อยมากแค่มีพื้นที่ให้วัวได้ยืน มีน้ำกับอาหารชัดเจน คือหลักๆก็คือมีน้ำมีอาหารมีพื้นที่ให้เขายืน มีลมให้เขาป้องกันฝน ถึงกับจะมีแสงแดดช่วงหลังอะค่ะหลังคาจะแบ่งเป็นสองส่วน จะแบ่ง ส่วนข้างหน้าจะใช้เป็นด้านชิดเผื่อป้องกันความร้อน ส่วนข้างหลังจะใช้แผ่นยางไฟเพื่อให้ความร้อนลงที่ขี้ จะได้กวาดขี้ได้ง่าย พอขี้ยืนจะได้แบบว่า ไม่ลื่น ลดปัญหาหัวเจ็บขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ การจัดการก็คือเช้าเช้าก็จะให้อาหารเช้าเย็นหนึ่งครั้งแต่จะมีอาหารเติมตลอดแบบเนี้ยค่ะ หลังจากการให้อาหารก็จะให้ฟางทับไป พอกินฟางเสร็จก็จะให้อาหารต่ออีกที่หนึ่ง
แล้วก็โลกอะค่ะโลเกี่ยวกับวัวเนี่ยค่ะ
โรคเกี่ยวกับวัวหลักๆก็จะมีพวก ดังล่าสุดตอนนี้คือพวก lumpy skin ที่เป็นโรคเกี่ยวกับวัวที่เป็นแมดเกิดจากแมลงเป็นสัตว์นำพาซึ่งโรคปากเท้าเปื่อยค่ะ
อืม
ก็จะมีโรคหวัดไข้เหมือนคนเลย ก็จะมีไข้หวัดจะมีไอเจ็บขาเป็นหวัดอันนี้หลักๆเลยค่ะ
อืม
ที่จะเกิดได้ง่ายแต่ว่าโรคติดต่อค่อนข้างจะมีน้อย เอาอะไรอีก
ค่ะแล้วก็มีเกี่ยวกับว่าแบบ ที่เจอเกี่ยวกับปัญหาอะไรบางแบบเมื่อหนาเกี่ยวกับการส่งออกอะไรแบบนี้มีปัญหาบ้างไหม
ปัญหาการส่งออกก็คือมีวัวไม่เพียงพอต่อการส่งเหมือนณปัจจุบันนะคะวัวอ้วนที่สูงพวกนี้มันใช้เวลาคุ้นประมาณ4-5 เดือน ดังนั้นนะคะเขาก็จะต้องมีวัวจำนวนมากที่จะ ลดเช่นว่ามีวัวสูงเคียงที่ลงพอขาดตลอดเราพี่ก็เลยเปิดโครงการเลี้ยงโคซื้อคืนก็คือให้ชาวบ้านเอาวัวพวกเนี้ยค่ะ ไปเข้าเลี้ยงถึงที่รับซื้อกลับมาให้เพื่อหมุนระบบวงจรของตลาด
อืม
ให้เรามีวัวสูงอยู่ในระบบตลอดเวลา พอลำพังเราเลี้ยงเองมันจะไม่พออยู่แล้วพอมันวันหนึ่ง10 ตัว10 ตัวที่ต้องส่ง ถ้าเราเลี้ยงแค่50เราก็จะส่งแค่5 วัน แต่ถ้าเราเลี้ยงจับมือเป็นกลุ่มกันเลี้ยงหลายคน ก็จะมีวัวส่งในวงจรตลอด นั่นแหละค่ะ คือหลักๆเกี่ยวกับ การตลาด วัวอ๋อในเราบอกการตลาดที่น่าจะเกิดขึ้นได้ในการขายวัวให้พี่ฟังนี่จ้ะ พอจะนึกออกไหมเราจะขายวัวทางไหนได้บ้าง
ทางออนไลน์
เดี๋ยวนี้ออนไลน์อ่ะเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
โซเชียล ออนไลน์เป็น
ขายยังไงอะคะ
เพราะว่าเหมือนที่พี่ทำใช่ไหมคะก็คือเปิดเพจแล้วก็มีเพจพอมีเพจแล้วก็คนรู้จักเยอะแยะแล้วเราก็สามารถติดต่อได้ทางเพจเลยค่ะโดยที่ไม่ต้องแบบ
อ่าน่ารักมาก
ต้องโทรต้องอะไรแบบนี้ค่ะเราก็สามารถติดต่อทางเพจได้เพราะว่าเหมือนถ้าเกิดว่าทางเพจใช่ไหมคะเราก็เหมือนถ้าครูเขาเอ้ยเหมือนถ้าพี่ไม่ว่างแบบเนี้ยค่ะแล้วก็จะตอบตอนไหนก็ได้เพราะว่าแชทอยู่ในเพจอยู่แล้วค่ะ
อืมใช่ค่ะหลักๆในการตลาดของน้องบิวนะคะน้องบิวจะแจ้งลูกค้าตลอดเมื่อเด็กๆวันเนี้ยค่ะน้องบิวก็จะแจ้งเมื่อเรามีโลกออนไลน์อะค่ะการขายทุกอย่างจะง่ายขึ้นการให้ข้อมูลลูกค้าก็จะง่ายขึ้นเหมือนที่น้องบิวกำลังให้ข้อมูลพี่ๆแล้วก็ให้ข้อมูลเด็กๆไปในเวลาเดียวกันนะคะพอน้องบิวเอาข้อมูลลงเพจปุ๊บทางเด็กทางครูที่ทำรายงานก็จะสามารถไปดูข้อมูลเด็กๆได้ว่าเด็กๆได้มาเยี่ยมฟาร์มเลยจริงๆนะมาเรียนรู้มาศึกษาเลยจริงๆซึ่งพี่ๆก็จะได้รู้ข้อมูลเดียวกันเลยค่ะ ที่เป็นข้อมูลจริงๆที่เกิดขึ้นในการเลี้ยงค่ะ เอา อะไรบ้างไปมาเราเดินดู ที่นี่จะมีทางเลี้ยงวัวขุน แล้วก็เลี้ยงทางแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ก็จะเป็นของต้องฟังค่ะแต่จะมีข้าวออกอยู่เรื่อยๆจะหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วพี่มี มี
ปัญหาอย่างอื่นอีกไหม
มันเป็นแบบว่าพี่มีแรงบันดาลใจยังไงที่เรามาเปิด
อ๋อมาทำฟาร์มมันอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะที่มาทำฟาร์มมาเปิดฟาร์มแบบนี้
คือเราก็แล้วพี่อยู่ในทำงานประจำซึ่งก็เลยออกจากงานพี่เป็นครูสอนอยู่ที่หาดใหญ่สัก5-6 ปีแล้วมั้งคะ ซึ่งก็เลยออกมาเลยว่าแฟนเขามีเพื่อนที่เลี้ยงวัวเมื่อก่อนนะคะเลี้ยงวัวขุนก็เลยมาลงเลี้ยงวัวขุนดูครั้งแรกที่เลี้ยงก็ประมาณ70 ตัวในการลงทุนทั้งหมดข้างหน้าค่ะจะมีเขตของหน้าของเขียว ขาดทุนกันได้เลี้ยงอะไรกันแต่ว่าคือเราก็คือแน่นว่าเราปรับเราทำเรื่อยๆอะค่ะจนว่าเรารู้ว่าเราจะทำแนวทางนี้ได้ทำให้วัวขายได้เราวัวตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงจนกำไรไม่ได้มา ดังนั้นก็ต้องใช้ใจอันดับแรกในการทำ อันนี้ค่ะจะเป็นของแม่พันธุ์วัวจะมีหลายแบบทั้งหมดคุ้นทางแม่พันธุ์แม่พันธุ์ลูกผสมทั่วไปอะค่ะตอนนี้เราจะเป็นเวลาที่เขาพักผ่อน ตอนช่วงเช้ากับเย็นก็จะกินหมาก ที่เลือกก็จะพักผ่อนพักผ่อน นี่เลยอ้าวมีคำถามอะไรอีกบ้าง
ได้
อันนี้
เออ
จะเป็นแม่พันธุ์ลูกผสมค่ะถ้าว่าเขาจะเป็นของอีสาน จะเป็นพอพันธุ์พวกใหญ่ๆอะค่ะจะสวยหวา เลย พอว่าเห็นมันนี่ถึงรู้สึกยากไหมในการเลี้ยง
ไม่ค่ะ ปกติอันโพจะเป็นคนเลี้ยงวัวกันแต่ไม่ใช่เลี้ยงวัวแบบปั้นปันนี้วัวบ้านวัวอะไรแบบนั้นนะคะที่แบบกินหญ้าแบบตามปกติแล้วแบบเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวนี้อาชีพที่เกิดขึ้นมันจะไม่ต้องอยู่ในโรงเรียนเสมอไปต้องเป็นอาชีพที่ว่าทำได้จริงสร้างรายได้ได้จริงเพราะว่าจบมาแล้วก็ห้ามทำยาก
อ่า
อย่างนั้นนะคะพยายามหาอะไรที่ว่าเราทำในชุมชนเราเองได้ต่อยอดได้ ดีว่าดีกว่า เยอะกับเทียบกับปัจจุบันนะนะเดี๋ยวจะพาไปได้พอพันธุ์วันนี้จะเป็นบาร์มันที่พี่บอกว่าบาร์มันจะมีนอกไอ้นี่จะเป็นบาร์มันเลยค่ะ
อันนี้นอกคุ้งเลยนะ
จะเป็นบาร์มันเลยเป็นบาร์มันตั้งต้นนะคะตั้งต้นทำพอพันธุ์ได้ ลักษณะบาร์มันของชาโลเล่ก็จะเป็นเรื่องบาร์มันเขาจะคือเขาจะ นิ่งเรียบร้อยแล้วก็แบบไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซน จะมีนอกเป็นลักไหมคะ จะมีนอกเป็นลักอยู่แล้ว นี่ค่ะอันนี้เป็นพอพันธุ์ของสุราษฎร์เป็นพอพันธุ์ ที่เขาผลิตมาเพื่อทำพอพันธุ์ออกขาย มันจะไม่ค่อยมาตอนนี้ อุ้ย
นี่อายุกี่ปีอ่ะ
อุ้ย นี่ประมาณสัก แค่ได้แล้วค่ะ พี่ก็ไม่มั่นใจนะว่าอยู่แต่ละพอเพิ่งได้มาเพิ่งเขาเพิ่งขายมาค่ะ
มันใหญ่มาก
เนี่ยค่ะจะเป็นพอมันพอพันเลยค่ะ
เพลงหมา
ย้ายมาแพงมาไม่ก็ไม่กับค่อนข้างจะรักเกือบแสน จะบอกว่าเพลงหรือโทษก็บอกไม่ถูกแล้วนะ ว่าโทษกันเท่าไหนเพลงกันเท่าไหนแต่ว่าคืออาจจะเย่สุดในเขตพื้นที่บ้านเราที่ห้าชมได้
แล้วซึ่งรายได้ต่อปีของฟาร์มอะค่ะ
รายได้ต่อปีรายได้เยอะค่ะแต่หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เยอะ
ก็เยอะเหมือนกัน
ดังนั้นรายได้ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเท่าไรเพราะมันเป็นระบบหมุนเวียนรายได้มันออกได้แต่ว่าเมื่อรายได้จริงๆอะค่ะค่อนข้างจะเยอะมากพอด้วยมูลค่าวัวตัว60,000 10ตัว600,000วัวเป็นร้อยตัวก็ตีมูลค่าได้แต่หักค่าใช้จ่ายเป็นกำไรที่ไม่ได้เยอะแต่ว่าเน้นว่าเราทำเป็นระบบวงโคจรเผื่อว่าต่อไป เราจะได้มีทาง วัวเข้าออกตลอด แล้วก็มีโครงการที่เกิดขึ้นได้ตลอดเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว เป็นอาชีพหนึ่งที่เด็กๆผู้ใหญ่เกษียณจะชอบทำคนอยู่บ้านจะชอบทำแต่ก็อาจจะไม่เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือเขาทำกันมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้การเลี้ยงวัว ฟินนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวโม่ก็ได้นะเลี้ยงวัวเพราะพี่ไม่ได้แต่งตัวโม่อยู่แล้ว
มัน
ดังนั้นคือพยายามแบบ ต้องเปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยนแนวทางพี่ก็อยากให้เด็กๆหันมาเลี้ยงวัวเมื่อเลี้ยงวัวตัวค่ะเมื่อเราซื้อแม่วัวเดี๋ยวตัวละเครื่องคันหนึ่งนะพี่ยิ่งจะได้ลูกสองสามหมื่นอ่ะ
จริง เลี้ยงวัวมันแพงมันแพงมากเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มจากเมื่อก่อนตอนนี้นะวัวพัฒนาขึ้นมาเยอะ เมื่อเดียวกลับไปก็จะไปครอบเยียแม่แต่นี่ครอบเยียซื้อไอโฟนนั่นนะไปครอบเยียซื้อวัวปีนึงพอได้ลูกก็เคยเอาลูกนั่นแหละค่ะมาขายซื้อทองใช้ไป
เพราะว่าบางคนนั้นแนวคิดก็คือคนเลี้ยงวัวคือคนที่แบบไม่มีกินแต่ว่านี่คือคนเลี้ยงวัวก็คือคนมีกินเพอวัวตัวหนึ่งหลายบาทใช
มีกินมาว่า โบติทำให้อะไร
่
นี่แหละค่ะต่อไปจะได้แบบว่าเปลี่ยนแนวทางคนบ้านๆเราก่อนว่า ไม่จำเป็นต้องลู่ล้าโดยที่ไม่มีจะกินให้ลู่ล้าแบบแต่ว่าเราเป็นอาชีพ
เอาสิ นอน กินเร็ว
โอเคฝากเอาพี่ให้ฝากเพื่อนๆเด็กๆที่ติดตามเลยทางเฟซของฟาร์มว่าเราได้อะไรจากการเลี้ยงวัวหรือว่าเราอยากฝากอะไรเกี่ยวกับให้ทุกคนในโลก เอาพี่ให้ฝากคนละหนึ่งอย่าง
เอาเปิดมากอะไร
คนละหนึ่งอย่างฝากเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับที่พวกหนูได้มาในวันนี้นะคะก็ได้รู้ในหลายๆอย่างเพราะว่าบางที เหมือนชาวบ้านใช่ไหมคะที่เลี้ยงวัวเพราะว่าอาจจะแบบไม่ใช่วัวแบบนี้อาจจะเป็นแบบวัวบ้านๆวัวที่กินหญ้าตามปกติแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นวัวแบบเป็นวัวพันธุ์ไปเลยนะคะสำหรับตัวหนูแล้วก็อยากจะฝาก คนที่คิดว่าคนที่เลี้ยงวัวไม่มีตังค์นะคะอยากจะฝากว่าคนเลี้ยงวัวมีตังค์
มันกดดัน มันกดดัน
<laughs> ก็คือแบบคนเลี้ยงวัวคือคนที่มีตังค์นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีตังค์ก็ไม่มีตังค์ซื้อนะคะใช่
ซื้อวัวใช่ค่ะ
ก็ไม่มีตังค์ซื้อวัวแล้วก็อยากจะฝากว่า ให้เข้ามาศึกษากันเยอะๆนะคะเพราะที่นี่แบบให้ความรู้ได้แน่นมากค่ะขอบคุณค่ะ
เอาฝากกันก่อนฝากก่อนให้ฝากอะไรก็ได้ค่ะฝากอะไรก็ได้ที่เราแบบ
ฝาก ฝากฟาร์มวัวของพี่บิวด้วยนะคะ
อ๋ออย่าได้ได้
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะขอบคุณมากเลยนะคะฝากติดตามน้องๆนะคะให้ความรู้ให้ประสบการณ์ใหม่ๆเผื่อจะได้ไปต่อยอดในอนาคตได้เลี้ยงวัวไม่ได้นะอายอย่างที่คิดนะคะเลี้ยงครอบครัวได้จะอายทำไม
ใช่ทุกคน
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปอีกไหมถ่ายเร็ว